สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ SmartGold ภาพรวมตลาดทองคำโลกในเดือนที่ผ่านมานะครับยังคงมีแรงซื้อนะครับพยุงราคายื้อเหนือ สามพันสามร้อย เหรียญปิดบวก ห้า เดือนติดต่อกันได้ ปัจจัยหนุนสงครามการค้ายังคงมีอยู่ทิศทางราคาทองคำสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรเชิญรับฟังจากคุณหมอได้เลยครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ ท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุข ผู้นำการลงทุนในทองคำของไทย แม่ทองสุขยังเป็นผู้ค้าส่งรายใหญ่ของประเทศและเป็นผู้นำเข้าส่งออกทองคำแท่งทั้ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า และ เก้าสิบหกจุดห้า ซึ่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เราก็มี สาม ขนาดด้วยกันณขณะนี้นะครับ คนที่ชื่นชอบทองต่างประเทศ เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เต็ม น้ำหนัก ศูนย์จุดหนึ่ง ออนซ์ หรือประมาณ สามจุดหนึ่ง กรัม น้ำหนัก ศูนย์จุดห้า ออนซ์ หรือประมาณ สาม กรัม และน้ำหนัก หนึ่ง ออนซ์ ซึ่งเราใช้หน่วยเป็นต่างประเทศครับ เพราะว่ามันเป็นทองของ ต่างประเทศ เลยใช้หน่วยเป็นออนซ์ ซึ่ง จะสามารถตรงกับโปรแกรมใน K plus และเป๋าตังได้ หมายความว่าท่านสามารถ redeem เป็นทองคำได้ ในขนาด ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้า และ หนึ่ง ออนซ์ คาดว่าในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าจะออกขนาด หนึ่ง กรัม และ สิบ กรัม เพื่ออำนวยความสะดวก ในการคิดมากขึ้นนะครับ สำหรับราคาทองของไทยในวันนี้ก็เรียกว่าปรับตัวสูงขึ้นมาบ้างเล็กน้อยตามตลาดโลกที่ปรับตัวสูงขึ้น เมื่อวานวันศุกร์เนี่ยราคาทองคำปรับหลุด สามพันสามร้อย ลงมา แล้วก็ในระหว่างเสาร์อาทิตย์ศุกร์เนี่ยก็มีความตึงเครียดครับระหว่างรัสเซียยูเครนมากขึ้น ก็น่าจะเป็นผลที่ส่งให้ ราคาทองคำ ของตลาดโลกนี่ดีดตัวขึ้นมา เหนือ สามพันสามร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าบริเวณ สามพันสามร้อย เหรียญเนี่ย เป็นทั้งแนวรับและแนวต้านที่สำคัญณขณะนี้ ภาพรวมของ ทางด้านตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาโดยทรงตัว หรือค่อนข้างอ่อนตัวมาบ้างเล็กน้อยก็ไม่ถึงกับมาก นะครับ ในขณะที่ภาพรวมของสงครามนั้นยังมีความตึงเครียด ดังนั้นโดยภาพหลักๆเราเห็นได้ว่าทองคำ ยังไม่สามารถพ้น ไฮเดิมที่เป็น ไฮ สามพันห้าร้อย และ สามพันสี่ร้อย นั้นจะเห็นได้ว่าสองไฮนี้เป็น lower high นะครับในเชิงเทคนิค แล้วก็เกิด lower low และตอนนี้ low เนี่ยสามารถยกขึ้นมาได้ ดังนั้นในเชิงการวิเคราะห์ณขณะนี้ที่ผมได้วิเคราะห์หลายครั้งว่า ถ้าราคาทองคำไม่หลุดระดับสอง สามพันสองร้อยห้าสิบเหรียญลงมา ทองคำน่าจะเกิดการฟอร์มเป็นลักษณะ reverse head and shoulder ซึ่งก็จะทำให้สามารถดิดกลับขึ้นไปได้ ทองคำอาจจะต้องใช้เวลาในการสะสมพลังระหว่าง สามพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สามพันสามร้อย เหรียญอีกสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ดังนั้นถ้าพ้นอาทิตย์นี้แล้วไม่หลุดลงมา แสดงว่าทรงตอนนี้ดีและควรจะเข้าซื้อ นะฮะสองถ้าราคาหลุดแต่ไม่หลุดล่วง สามพันสองร้อย เหรียญ คืออยู่ระหว่าง สามพันสองร้อย ถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ หมายความว่าภาพรวมของทองคำก็จะ เป็นแนวโน้มขาลงในระยะสั้นไปก่อน หมายความว่ามีโอกาสลงต่อได้ และภาพที่สาม ถ้าราคา หลุด สามพันสองร้อย เหรียญลงมา ตรงนี้จะทำให้ภาพหลักๆของทองคำเนี่ยเข้าสู่ทิศทางแนวโน้มขาลงในระยะสั้นและกลาง คือเริ่มมีขาลงมากขึ้น ดังนั้นในช่วง สิบ วันที่เหลือเนี่ยนะครับ ความเสี่ยงของการฟอร์ม ของราคาทองคำค่อนข้างมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ว่า จะฟอร์มตัวในลักษณะแบบไหนที่จะทำให้ ภาพรวมของทองคำยังกลับมาเป็นขาขึ้นได้ดี ย้ำครับถ้าราคาทองคำไม่หลุด สามพันสองร้อยห้าสิบ ในเชิงเทคนิคแล้ว ก็จะสามารถกลับไปขึ้นที่ สามพันห้าร้อย และ สามพันแปดร้อย เหรียญได้อย่างรวดเร็วในเดือนหน้า แต่ถ้าหลุดลงมา มันอาจจะใช้เวลาในการฟอร์มฐานข้างล่างยาวขึ้นไปอีก สองถึงสาม เดือน ภาพหลักๆของ ปัจจัยทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ หรือสงครามการค้า ก็คงต้องรอความชัดเจนจนถึงสิ้นเดือนนี้ว่าแต่ละประเทศคุยกับทรัมป์อย่างไร และวันที่ ห้า กรกฎาคมก็จะเป็นคำตัดสินของศาลอุทธรณ์ ของสหรัฐอเมริกาว่า จะยังระงับ คำสั่งของศาลชั้นต้นที่เป็นการค้าอยู่หรือเปล่า ถ้ายังระงับ ก็แสดงว่าราคาทองคำ ก็จะเป็นเอ่อ เป็นขาลงที่อาจจะถูกกดดันในช่วงวันที่ห้าได้ แต่ถ้าศาลอุทธรณ์พิพากษาตามศาลชั้นต้นทองก็จะดีดกลับขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้น ตรงนี้ก็ ย้ำกับนักลงทุนอีกครั้งหนึ่งครับว่าสภาพตลาดณขณะนี้ ยังมีความไม่แน่นอนจากเนื้อข่าวค่อนข้างมาก ขอให้ใช้การลงทุน อย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าภาพรวมของตลาดยังมีความผันผวนไปตามเนื้อข่าว โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณหมอสำหรับมุมมองตลาดทองคำในสัปดาห์นี้ และขอบคุณนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรายการ SmartGold พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ